แล้วคราวนี้ อย่างครูแหม่มเห็นการเล่นใช่ไหมคะการเล่นยังน้องยังเล่นของเล่นที่เป็นแบบกดแล้วมีเสียงกดแล้วมีเสียง ถ้าในกรณีที่ยังไม่มีคำศัพท์สำหรับการโต้ตอบนะคะของเล่นที่กดแล้วมีเสียงของเล่นที่กดแล้วมีไฟ ครูยังไม่อยากให้เล่นนะคะหรือของเล่นที่กดแล้วมีเสียงดนตรียาววนไปยาวๆอันนี้ก็ยังไม่อยากให้เล่นนะคะเพราะว่าเราอยากให้มีการโต้ตอบนะคะการโต้ตอบการเล่น ระหว่างเรากับลูกนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กันมีการเล่นโต้ตอบกันมีการเล่นร่วมมีการเล่นด้วยกันเพราะว่าระหว่างคนกับคนน่ะกับคนกับของเล่นไม่เหมือนกันนะคะ คนกับคนจะมีสีหน้าแววตามีท่าทาง มีการขับเคลื่อน มีการมีอารมณ์มีสภาวะสิ่งแวดล้อมมีการขยับเขยื้อนมีการโต้ตอบกันนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้น้องได้นะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.